กินเค็มสะเทือนไต ปรับพฤติกรรมลดเค็มลดเสี่ยง การกินอาหารที่มีรสเค็มจัด อาจเสี่ยงต่อการเกิดโรคไต ความดันเลือดสูง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง อาหารที่มักมีโซเดียมสูง เครื่องปรุงรส อาหารแปรรูปและอาหารกึ่งสำเร็จรูป ขนมกรุบกรอบ น้ำซุป น้ำแกง น้ำยำ และน้ำที่มาจากการผัดปรุงแล้ว อาหารแช่แข็ง ขนมปัง โซเดียมจากผงฟู โซเดียมสูงอาจทำให้ บวมเช่น หน้าบวม ตาบวม ขาบวม กระหายน้ำ ความดันเลือดสูง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กินผักผลไม้มากขึ้น ใช้กลิ่นหรือรสชาติอื่นทดแทนรสเค็ม เช่น มะนาว ขิงข่า ตะไคร้ กระเทียม เลี่ยงการปรุงรสเค็มเพิ่ม เช่น การเติมพริกน้ำปลา เลี่ยงอาหารสำเร็จรูป หากจำเป็นควรเลือกอาหารที่มีเครื่องหมายรับรองว่า เป็นอาหารที่เหมาะสมต่อการบริโภค